ท่านฝึกฝนอบรม ตามมติของตนโดยที่คิดว่า มันจะเป็นไปเพื่อความเจริญงอกงาม ต่างคนก็อธิบาย ไปต่างๆนานา เพื่อให้เข้าใจ และจะได้ปฏิบัติให้ เป็นไป ความประสงค์เจตนานั้น ดีเหมือนกัน แต่ว่ายากที่พุทธบริษัท จะจับไปปฏิบัติฝึกหัดได้ทั่วถึง เพราะทุกองค์ ปฏิบัติเป็นไปแล้วจึงค่อยนำมาสอน ณ คราวนี้ผู้ที่ฟังก็ลังเล ไม่ทราบว่าจะเอาอะไรมาเป็นหลักเกณฑ์ เหตุนั้นจึง ขออธิบาย ข้อใหญ่ใจความซึ่งจะ ทิ้งปฏิบัติที่เป็นทางถูกที่สมควร แต่นั้นก็ไม่แน่นัก ท่านทุกองค์ที่สอนก็เข้าใจว่าถูกต้อง แต่ลองดู ที่จะอธิบายเนี่ยมันจะถูกต้องไหม มีเหตุผลเพียงพอไหม ธรรมะที่ท่านแสดงสอนไว้กว้างขวาง ที่กรรมฐานท่านก็ สอนไว้กว้างขวาง ถึง40กรรมฐาน40ประการ เรียกว่าอนุสติ10คือระลึกถึง สิ่งที่ เป็นประโยชน์ ระลึกถึงสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์10ประการ มีพุทธานุสติเป็นต้น อสุภะ10พิจารณาของไม่งาม เรียกว่าธาตุฐาน4อาหารปฏิกูล1มีหลายอย่างที่ท่านแสดงไว้ ล้วนแล้วแต่ เป็นประโยชน์แก่ภาวนากรรมฐานทั้งนั้น เรื่องที่ท่านแสดงนั้นสรุปรวมใจความลง ก็เรียกว่าให้จิตรวมเป็นอันหนึ่ง ถ้าจิตไม่รวมก็ใช้ไม่ได้ทั้งหมด จิตรวมแล้วไม่ต้องใช้มาก ใช้อารมณ์อันเดียวก็พอ ความประสงค์ก็คือว่าอยากจะเอาจิตตรงนั้นแหละ ให้รวมเป็นหนึ่งลงไปได้ ถ้าจิตรวมเป็นหนึ่งแล้วไม่ต้อง เอามากมาย ถูกหมด ถ้าหากว่าจิตไม่รวมเสร็จแล้ว มากสักเท่าไรก็ไม่เป็นประโยชน์ แม้ที่สุดไม่ใช่กรรมฐาน40นี้ก็เอาเถอะ พระองค์หนึ่งไปเจริญกรรมฐาน อยู่ริมขอบสระแห่งหนึ่ง เห็นนกยางกินปลา เอามาเป็นอารมณ์กรรมฐานคือพิจารณาเอามาเป็นอารมณ์ นกยางกินปลานกยางกินปลาเท่านั้น จิตก็ยังรวมลงไปได้ จะนับภาษาอะไรกับกรรมฐาน40หมายความว่า อารมณ์มันนั้นเอามาล่อ ให้จิตเข้ามารวม เหมือนกับเหยื่อเราล่อปลาเอามาติดเบ็ดไว้ให้ปลากินเบ็ด เมื่อปลากินเบ็ดแล้วเขาไม่ต้องการเหยื่อ เอาตัวปลาไป ใช้ประโยชน์ เอาไปต้มไปแกงเอาปลานั่นต่างหาก เราฝึกหัดจิตเราอบรมจิต ถ้าหากจิตรวมได้แล้วเราไม่ต้องเอาเหยื่อคือไม่ใช่บริกรรม ทิ้งเสียบริกรรมนะ หรืออาจจะทิ้งเอง โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะทิ้ง มันหากทิ้งเอง เพราะนั้นเรียกว่าสมาธิ เป็นแล้ว สมาธิถึงขั้นแล้ว จึงค่อยวาง ขณะที่รวมลงไปนั้น จิตรวมเรียกว่า รวมลงเป็นหนึ่ง มันทิ้งเองหรอก ถ้าหากไม่ทิ้งเราสังเกตดู จิตรวมลงไปรู้สึกว่าสบายเยือกเย็น มีความสุขสงบ อารมณ์ทั้งปวงหมดไม่เกี่ยวข้อง อันนั้น ก็เรียกว่ารวมเหมือนกัน ให้อยู่กับอารมณ์อันเดียวนั้น นี่แหละเรียกว่าสมาธิ ใครจะว่าไงก็ว่าไปเถอะ ถ้าหากไม่รวมเป็นหนึ่ง ไม่เป็นสมาธิ สมาธิอยู่ตรงนี้ ส่วนปลีกย่อยนอกนั้น แล้วแต่จะพิสดารออกไป บางคน อาจจะเห็นโน่นเห็นนี่อะไรต่างๆ เห็นก็ใจคนเดียวนะไปเห็น บางที อาจเกิดแสงสว่างก็ใจนั่นแหละสว่าง แต่หากว่าใจนั่นแหละ ส่งออกไปตามแสงสว่างใจนั่นแหละส่งออกไปตามอารมณ์ อันนี้เรียกว่าส่งใน จิตส่งใน มันส่งไปตามอาการของใจเห็น แต่มันเห็นชัดด้วยใจของมันเอง หากมีคนไปถาม ว่า ส่งในใช่ไหม ฉันไม่ได้ส่ง ฉันจิตรวมแล้วจึงค่อยเห็นถูก จิตรวมแล้วจึงค่อยเห็นแต่เห็นแล้วมันส่ง อย่างเราเข้าไปอยู่ในห้อง จุด ไฟและจุดไฟฟ้าเปิดสวิตช์ไฟฟ้านะ เห็นสิ่งสารพัดทั้งปวงหมด มองดูกับสิ่งทั้งหลายนั้นเพลินกับสิ่งทั้งหลายนั้น แต่ไม่ได้ส่งออกนอก เรียกว่าส่งใน การหัดภาวนา ทำสมาธินี้ ค่อยทำค่อยเป็น จะไม่ทำเลย ไม่ได้ เราเป็นพุทธมามกะ เราต้องสำรวมรักษาใจของตนให้ได้ ศาสนาอยู่ที่ใจแห่งเดียว ถ้าใจสงบแล้วนั่นแหละได้ ชื่อว่าเข้าถึงศาสนาแล้ว จะเพียงแต่ว่า ทำทานการกุศลและรักษาศีล นี่เพียงเปลือกเพียงเผินเผิน เพียงกระพี้ ยังไม่ใช่ เพียงเปลือกยังไม่ใช่กระพี้ รักษาศีล ก็ยังเป็นเปลือกอยู่ สำหรับหล่อเลี้ยง กระพี้มันนั่นแหละ ทำสมาธิ เป็นเหตุส่งเสริมให้ทำสมาธิแน่วแน่ ศีลคือความรักษากายวาจาใจงดเว้นจากโทษนั้นๆศีลก็อันเดียวอีกแหละ ถ้าหากศีลลงอันเดียวแล้ว ไม่ต้องไปรักษามาก ศีลห้าศีลแปดไม่ต้องไปรักษา รักษาที่ตัวใจ ใจที่งดเว้นจากความชั่ว นั่นเรียกว่าศีล ศีลเป็นเครื่องวัดของคน เป็นเครื่องวัดของผู้งดของผู้ ถึงพระรัตนตรัยคือถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ศีลนี่แหละเป็นเครื่องวัด ทำชั่วทำผิดอะไรต่างๆมันผิดห้าข้อ งดเว้นเสียห้าข้อก็พ้นจาก ศีล คือไม่มีศีลไม่งดเว้นเสียจากศีลคือว่าไม่ต้องรักษาศีล ศีลรักษาเราแล้วคราวนี้ ที่แรกเรารักษาข้อหนึ่งข้อสองสามสี่ห้า เราตั้งจิตตั้งใจรักษา แม้ถึงวันพระวันศีลอุตสาห์ไปวัดไปวารักษาศีล เจตนางดเว้นเบื้องต้น เมื่อศีลเข้าถึงตัว จริงแล้ว ศีลนั้นไม่ต้องรักษา ศีลมารักษาเรา หมายความว่า ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน เห็นตัวใจนั้น งดเว้นจากความชั่วเห็นตัวใจนั้นละบาปเห็นตัวใจนั้นละอายต่อบาป ต่อบาปกรรมต่างๆ ศีลเลยเป็นการรักษาตัวอยู่ในนั้น คือรักษาตัวเดียว รักษาใจตัวเดียว ก็หมดเรื่องกัน นี่แหละจึงว่าเปลือก ยังเป็นเปลือกอยู่ แก่นคือไอ้กระพี้คือสมาธิ จิตแน่วแน่เป็นสมาธิภาวนา จิต เป็นเอกคตาจิตแน่วแน่อยู่ อารมณ์อันเดียว อันนี้เรียกว่า กระพี้ ยังเป็นกระพี้ยังไม่ใช่แก่นแท้ คือสมาธิอาจจะ กลับกลายไป เป็นสัญญาอารมณ์ไป อาจจะเหลวไหลไปก็ได้ อาจจะพลั้งเผลอไปก็ได้สมาธิไม่อยู่คงที่ วันนี้ดีวันพรุ่งนี้ไม่ดี วันนี้ดีเมื่อรืนไม่ดี แม้แต่กันในขณะเดียวนั่นก็เหมือนกัน เบื้องต้นดีไปตอนปลายถ้าไม่ดี มันเหลวไหลไป ส่งไปตามอารมณ์ ความคิดความนึกความปรุงปรุงแต่ง นั่นจึงว่ายังเป็นกระพี้อยู่ ถ้าหากกระพี้นี่แหละ หนักแน่นแน่วแน่ ไม่มีการหวั่นไหวเป็นอาจารศรัทธา กระพี้นี่เลยกลายเป็นแก่น ทำให้มั่นคงถาวรต่อไป เกิดอุบายเกิดปัญญา ได้ความรู้ความเข้าใจชัดเจนขึ้นมา ในอารมณ์อันเดียวนั้น จึงเรียกว่าเป็นแก่น ถ้า ได้ศีลได้สมาธิได้ปัญญา ครบบริบูรณ์ทั้งสามนี้แล้ว ได้ชื่อว่าต้นไม้นั้นทรงอยู่ ต้นไม้นั้นไม่ตาย ถ้ามีแต่กระพี้ เหมือนกับต้นเหมือนถ้ามีแต่เปลือก เหมือนกับต้นกล้วย ย่อมหักเร็ว ถ้ามีแต่เปลือกและกระพี้ ต้นท้องหลางเราก็หักเร็วเหมือนกัน ถ้ามีทั้งเปลือกทั้งกระพี้ทั้งแก่น ไม้ประดู่นานหัก ถึงคนฟันก็ยากที่จะ ขาด คน ตัดค้อนมันก็ยากที่จะล้ม คนไม่มีกำลังจริงจังแล้วไม่ได้ ถ้าหากมีแต่แก่นอย่างเดียว ไม่เอาละสมาธิ ศีลสมาธิไม่ต้องละ มีแต่แก่นอย่างเดียวเขาเรียกว่าต้นไม้ตาย ต้นไม้ตายอยู่ไม่ได้นาน ถ้าหากพระอริยเจ้า ท่านถึงอรหัตผลอรหัตมรรคอรหัตผลแล้ว ทิ้งหมดศีลสมาธิ ไม่ต้องรักษา ท่านดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานแล้วก็หมดเรื่อง พวกเรามาที่หลังมาเกิดที่หลังเลยไม่รู้เรื่องรู้ราว ธรรมะ ไม่มีอะไรเป็นเครื่องอยู่ไม่มีอะไรเป็นเครื่องวัดเครื่องอยู่ เหตุนั้นพุทธศาสนา มีทั้งเปลือกมีทั้งกระพี้มีทั้งแก่น จึงค่อยยืนนานมา 2,000 กว่าปีมาแล้ว พวกเราที่ จะเป็นพุทธมามกะ ก็ต้องดำเนินตามรอยของท่าน คือท่านวางไว้ต้องปฏิบัติตาม ถ้าไม่ปฏิบัติตามไปทิ้งให้คนโน้นคนนี้ เราแล้วไม่ยอมปฏิบัติ ศาสนาจะเสื่อมเร็ว คอมมิวนิสต์จะเข้ามาถึงเร็วที่สุด ต่างคนต่างพากันเข้มแข็งกล้าหาญอุตสาห์พยายาม ทำตามให้มั่นคง คอมมิวนิสต์เชิญมันมาเถอะ มันมาเขาให้มันเข้ามาเต็มบ้านเต็มเมืองนี่ก็มาเถอะ มันเข้ามาก็จะมาเป็นพุทธศาสนาศาสนิกชนกับพวกเราที่แหละ คอมมิวนิสต์เลยหายหมด เดี๋ยวนี้เราขี้เกียจทำ ไม่อยากทำ ส่งให้พระทำใช่ส่งให้ไม่คนเข้าวัดเข้าว่าคนเฒ่าคนแก่เข้าวัดหรอกจึงค่อยทำ อยู่บ้านทำไม่ได้สมาธิภาวนา เลยไม่ทำ แก่วันแก่ เดือนแก่ปีไปเลยหมดอายุ ตายเฉยๆ ไม่ครบสักทีศีลสมาธิปัญญา ของดีๆนั่นพระพุทธเจ้าท่านเอาไว้ให้พวกเราแล้ว เราประสบพบเห็นเขา ไปทอดทิ้งอย่างไง ควรที่จะมาใส่ใจเรา ใจแล้วก็มีสติปัญญาแล้วก็มีความคิดแล้วก็มี เอาธรรมคำสอนของพระเจ้ามาไว้บางสิ่ง ทำไม่ได้ก็ ทำทีละน้อยละน้อย วันหนึ่งวันหนึ่งให้ มีเวลากลางคืนนะ มันไม่มีเวลากลางวันก็เวลากลางคืนก่อนจะหลับจะนอน ทำสมาธิสักนิดสักหน่อย ได้ทีละนิดละนิดหนึ่งกันยังดี ได้ทุกวันทุกวัน ได้ทีละนิดละนิด หลายวันมันก็ค่อยมากขึ้นค่อยมากขึ้น อันนี้ไม่ทำเสียเลยแต่ไม่มี ได้เลยทั้งนิดเดียว หมดเรื่อง จะเป็นพุทธมามกะเป็นพุทธศาสนิกชนแท้ต้องฟักใฝ่ เห็นของดีพระพุทธเจ้าท่านเอาไว้ให้แล้ว พยายามทำให้เกิดมีขึ้นในตัวของเรา หัดสมาธิภาวนา อย่างน้อยที่สุด ได้คู่หนึ่งคณะหนึ่งก็ยังดี พระพุทธเจ้าท่าน ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเทศหรอก แต่เป็นเกจิอาจารย์ท่านสอนไว้ ทำทานตั้ง100 ครั้งพันครั้ง ไม่เท่ารักษาศีลครั้งเดียว รักษาศีลตั้ง100 ครั้งพันครั้ง ไม่เท่าภาวนาครั้งหนึ่ง ภาวนาตั้ง100 ครั้งพันที ทำจิตให้รวม ขณะเดียวเท่านั้น ทั่วชั่วช้างพับหูงูแลบลิ้น ได้ชื่อว่าเป็นประโยชน์ใหญ่หลวงทีเดียว อันนี้มันเป็นนิสัย สืบเนื่องไปตลอดหลายภพหลายชาติ ที่ทำเพื่อให้เป็นนิสัย ยังไม่ทันพ้นทุกข์ก็ทำให้เป็นนิสัย นิสัยที่เราทำไปแล้วนั้น มันไม่หายไปไหน อุปมาเปรียบเหมือนกับ คนเราที่เป็นคนไทย ไปอยู่ในต่างด้าวต่างแดน จะไปอยู่สักกี่ปีก็เอาเถอะ มีคนไทยไปหาคนสองคน พูดไทยจ๋อเลยทีเดียว ฝรั่งไม่เหมือนคนไทย พูดก็ไม่ชัด อันนั้นเพราะอะไรเพราะนิสัยคนไทย ติดไป กลับมาเมืองไทย ก็พูดได้ง่าย กว่าฝรั่ง นิสัยนั่นแหละมันติดสันดานไป การทำทานรักษาศีล การเมตตาภาวนาการที่อบรมสมาธิปัญญา มันติดไปหลายภพหลายชาติ จึงจะ เป็นไปเพื่อเจริญก้าวหน้า มิใช่ ตายในเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายหลายภพหลายชาติ มันจะเจริญงอกงามมันจะเจริญด้วยสติปัญญาหาไม่ได้ ไม่ทำดีมันจะได้ยังไง ยังไม่หนำซ้ำชั่วเร็วซ้ำลงไปอีกซ้ำ ตายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกายสามารถที่จะไปได้ทั่วทุกแห่ง อันนิสัยที่ เราฝึกฝนอบรมไว้ดีๆเนี่ย ติดนิสัยนั่นแหละค่อยดีไปดีไปเรื่อยๆไป ก็มีวันที่จะพ้นจากทุกข์ มันนานนักนานหนาเกิดขึ้นมาในโลกอันนี้ มันเป็นกรรมเป็นการโอ้โหย กว่าจะพ้นจากทุกข์ได้ เราจะไปนอนท่าให้มัน เจริญเติบโตด้วยคุณธรรมมันไม่ได้หรอก พากันรีบเร่งขวนขวาย ทำเสียชาตินี้ ในเมื่อเรา ได้ยินได้ฟังเมื่อเรามีศรัทธา จงพากันพยายามทำเสีย นี่จึงได้ชื่อว่าพุทธมามกะ มี การรักษาศีลมีการทำความเพียรภาวนา ทำสมาธิมีการเจริญปัญญา ด้วยประการอย่างนี้ เอาละ
การทำภาวนาสมาธิ ให้เข้าใจถึงความหมาย อย่าไปเข้าใจว่าการทำภาวนาสมาธิเป็นของเหลือวิสัย หรือไม่ใช่หน้าที่ของเรา แท้ที่จริงทุกคนจะต้องพากันทำให้มันเป็นให้มันได้ หมายความถึงการพักใจคือทำความสงบของใจ นี่ความหมายของการทำภาวนาสมาธิ จะเป็นอะไรเห็นอะไรรู้อะไรไม่ต้องคิดนึกคำนึงถึงมันละขอให้ใจมันสงบเสียก่อน นี่เบื้องต้น ใจของเราทำงานตลอดวันค่ำคืนรุ่งคือคิดนึกไม่รู้จักจบจักสิ้นเรียกว่างานของใจ ไม่มีเวลาพักผ่อน ใจก็มีพลังอ่อนเพลีย กระทบอะไรเข้ากับหวั่นไหว จิตที่หวั่นไหวกระทบอะไรเกิดความหวั่นไหว ให้เกิดความเพลิน หัวเราะเฮฮาให้เกิดความกลุ้มใจเศร้าโศกร้องไห้ร้องโฮ อันนี้ล้วนแต่พลังใจของเราไม่พอคือเราไม่หัดพัก เหมือนกับคนเราทำงาน งานกายร่างกายถ้าหากเราทำตลอดวันค่ำไม่มีการพัก ทำงานมันก็ไม่ค่อยได้ผลเพลีย เดี๋ยวก็ง่วงซึมนอนหลับไปเสีย นี่ความหมายของการทำสมาธิคือพักใจ ได้แก่การทำความสงบที่เรียกว่าสมถะ จะได้มากได้น้อยขนาดไหนก็เอาเถอะ ขอให้มันได้ก็ยังเรียกว่าดี ดีกว่าที่เราเกิดขึ้นมาไม่เคยทำเลยสักที แม้แต่ใจก็ยังไม่รู้จัก คือใจคืออะไร มีแต่วุ่น มีแต่ส่งสายวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาหาเวลาพักผ่อนไม่ได้ เห็นนั้นเรามาพักใจให้มันสงบลงไปจะเห็นโอ้ใจคือความสงบอยู่ตรงนี้เอง ความสงบอยู่นี่นี่ตรงใจใจคือตรงนี้เอง เราจะได้รู้จัก ตัวใจที่แท้จริง เพราะฉะนั้นในการทำสมาธิภาวนานะคือการพักใจให้เข้าใจเพียงแค่นี้แล้วก็แล้วกัน จะเห็นโน่นเห็นนี่แล้วอยากได้โน่นนี่อย่าไปนึก ได้ไม่ได้เห็นไม่เห็นอย่าไปนึกคิดถึงมันถ้าคิดมันก็เรียกว่ามันส่งอยู่นั่นแหละมันไม่สงบ ไม่ให้ส่งให้คิดนึกเอาปัจจุบัน บางทีอาจจะเข้าใจในว่าถ้าหาไม่คิดนึกการงานที่ยังค้างๆคาๆจะสำเร็จได้ยังไง เอาไว้เสียก่อน ทดลองลองตรงนี้เสียก่อน ไม่นึกคิดลองดู งานมันจะเสียหายไหม เวลานี้เราไม่ได้ทำงานนี่ ในเวลาทำแล้วยังค่อยทำสิคิดนึกซะก่อนค่อยทำถูก ในเวลานี้อย่าเพิ่งคิดลองดู ถ้าหากเราทำความสงบได้แล้วการงานบางที่อาจจะคล่องกว่าเก่าก็ได้ เรื่องอันนี้มันต้องเห็นในตนเอง เรายังไม่ทันถึงขั้นนั้นเรายังทำไม่ได้อย่างนั้นเรามาต้องทดลองทำลองดู เมื่อสงบแล้วการงานจะดีไหม งานที่เราจะต้องทำต่อไป แบบนี้เรายังไม่ได้เป็น แบบที่มันเป็นไม่ได้ทิ้งไว้ซะก่อน ฉะนั้นจึงว่าหัดทำความสงบ ใจเป็นของกวัดแกว่ง เป็นของเบา มีอะไรกระทบนิดเดียวก็กวัดแกว่งปลิวไปเลย เห็นนั้นการที่เราจะทำความสงบจึงให้มันมั่นอยู่ในจุดเดียว คือใจถ้าไปจดจ้องเฉพาะที่ลมหายใจปลายจมูกของเรานั่นแหละ คือมันกระทบอยู่ตรงนั้นพอมันกระทบกันให้รู้สึกว่ากระทบ ความรู้สึกกันนั่นแหละ นั่นแหละเอานั่นแหละหมายนั่นเป็นใจคือความรู้สึกนั่นแหละ แล้วก็สติคุมให้อยู่ตรงนั้นไม่ให้มันส่งไปที่อื่น หรือเราจะภาวนานึกพุทโธก็ตามใจได้เหมือนกัน ให้อยู่พุทโธนึกพุทโธนึกนึกไม่ต้องคิดไม่ต้องพูดไม่ต้องออกเสียง แล้วก็เอาสติคุมให้นึกอยู่แห่งเดียว อย่างนี้ซะก่อน ถ้าหากว่า สติของเรามีกำลังเพียงพอ มันจะคุมจิตนั้นให้อยู่ในที่เดียว จนกระทั่งจิตนั้นแน่วลงไปในเดียว สติ กับจิตจะไปอยู่ในที่เดียวเราจะหายวูบลงไปสติก็ไม่ทราบอยู่ไหนลมหายใจก็ไม่ทราบอยู่ไหนพุทโธก็ไม่ทราบว่าอยู่ไหน มันถึงไปเป็นอันหนึ่งของมันหนึ่งอันเดียวเดียวกัน